Take a spider out of your friend's hair. Give your nephew a teddy bear. Leave your waiter a nice big tip. Make sure to never double dip. Smart ways to live. So many smart ways to live. Smart ways to
ว้ายเกลี้ยงเลย สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เปิดรายการวันนี้ค่ะ ขอมาเลือกนมดื่มก่อนนะคะ อร่อยมาก เลือกรสนมสดแท้ๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ร้านนี้ค่ะ supermilk มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
และสำหรับนมสดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์ supermilk เขาจริงใจให้เต็มจริงๆครับ เพราะได้คัดสรรนมโคสดจากพรธาราฟาร์ม จังหวัดลพบุรี โลเคชั่นแสนสวยที่คุณแดนวรเวทเลือกใช้ในการถ่ายทำละครเรื่องฟาร์มเอ๋ยฟาร์มรัก ศูนย์รวมแม่โคสายพันธุ์ดีที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค ส่งกันสดๆทุกวัน จากแม่โคสู่ขวดนมรูปร่างสวยงาม สุดครีเอทีฟที่ไปได้รับรางวัลใหญ่มาจากประเทศญี่ปุ่น แบรนด์ supermilk แบรนด์เก๋แบรนด์นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มคนสวยกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะก็มาอยู่กับคุณสิริการแล้วละค่ะ คุณสิริการคะเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือแนะนำไปแล้วว่ามาจากพรธาราฟาร์ม นมของที่ทั้งหมด supermilk
ค่ะ
แต่ว่าความพิเศษมากกว่านั้นก็คือเรื่องของ packaging เห็นว่าได้รางวัล
ค่ะ
จากประเทศญี่ปุ่นด้วยเหรอคะ
ค่ะก็คือเอ่อเริ่มจากที่เมืองไทยก่อนนะคะเราได้รางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมนะคะของ
รางวัลอะไรอะคะ ค่ะ
ซี ดี ซีประเทศไทยนะคะแล้วก็ได้คัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมไปโชว์ที่ญี่ปุ่นนะคะที่
อ่าฮะ อืม
มิดทาวน์นะคะโตเกียวค่ะอือฮึ
สุดยอด คือต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีความเก่งกาจด้านของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
สินค้าไทยเข้าไปตรงนั้นได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่ามีความยอดเยี่ยมมากๆคือแนนขออนุญาตพูดในเรื่องของ
<laughs> ค่ะ
packaging ก่อน คือปกติถามความเป็นมานั่นนู่นนี่ แต่ว่าด้วยเรื่องของ packaging ที่นี่เนี่ยเป็นจุดเด่นของร้านเลย
ค่ะ
พอๆกับนมคือสูสีกันเลยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมดูสิความน่ารักของเขาอ่ะ คือมันคือเป็นนมของแม่วัวมาก
เอานมค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเต้านม
ใช่
แล้วก็ลักษณะก็คือแบบ ไม่ใช่ว่าเจาะนะคะ คือแกะออกมา มันมีความน่ารัก คือรู้สึกแบบ ไม่เหมือนซื้อนมเป็นถุงๆดื่มอ่ะ มันมันได้อะไรไปด้วย
ค่ะ
บางทีดื่มเสร็จก็เก็บไว้ เอาไปวางตั้งโชว์ก็ยังได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คิดเองหรือเปล่าคะ ขออนุญาตเรียกว่าพี่แหม่มแล้วกันเนาะนะคะ
ได้ค่ะ
กันเองเนาะ พี่แหม่มคะคือแบบ
<laughs> ค่ะ
คิดเองหรือเปล่าในส่วนของแพคเกจจิ้งหรือว่าการนำนมจากฟาร์มของตัวเองเนี่ยมาใส่ขวด
อืม ค่ะโอเคเบื้องต้นเลยเนี่ยนะคะก็คือว่ามันมาจากความคิดของเราว่า
อืม
อ่าเรามีฟาร์มเป็นของเราเองนะคะเราเลี้ยงโคนมมาเนี่ยประมาณห้าปี
ค่ะ อือฮึ
นะคะเราก็จำหน่ายเฉพาะตัวน้ำนมดิบนะคะเข้าสหกรณ์นะคะพอหลังจากนั้นก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาละที่เราจะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะคะด้วยความที่ทั้งอบรมทั้งเรียน
อือฮึ
ทั้งมีประสบการณ์มีโอกาสอะไรหลายอย่างก็เลยคิดที่จะทำแบรนด์ของตัวเองก็อย่างที่บอกก็เลยคิดว่าแล้วเราจะสื่อให้กับผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ได้ยังไงว่านมทุกหยดจากฟาร์มของเราเนี่ยนะคะจากขวดของเราจากแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นนมสดแท้
ค่ะ อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมของนมผง
อือฮะ อ๋อ
นะคะเราก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่จะเป็น point ที่เป็นจุดขายของเรานะคะเราก็เลยคิดกันหลายตลบหลายอย่างมากก็เลยได้ไอเดียว่ามันน่าจะมาจากเต้านม
ค่ะ อือฮึ
อืมตัวนี้ก็เลยจะเป็นเหมือนเต้านมวัวค่ะ
แต่
อือฮะ
กว่าจะได้แบบนี้มาคุณผู้ชมก็ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวจบนะต้องผ่านกระบวนการการคิดต้องคุยกับทีมงานต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้แหละค่ะคืออุปสรรคในการทำธุรกิจแต่คุณผ่านมันไปได้
ใช่ ค่ะของเราก็คือว่าพอเราได้ได้ concept แล้วว่าน่าจะออกมาเป็นลักษณะว่าจะพยายามสื่อ
อือฮึ
ว่าเราต้องมาจากสดจากเต้า
อือฮึ
คุณจะได้ดื่มนมสดๆเหมือนดื่มนมจากเต้าแม่วัวเลยนะคะ
อือฮึ
เราก็พอได้โจทย์ตัวนั้นมาเรียบร้อยคุยกันเรียบร้อยเนี่ยเราก็ใช้มืออาชีพนะคะเราก็ใช้เอเจนซี่ในการช่วยที่จะมาปรับ
ค่ะ อือฮะ
curve ออกแบบดีไซน์ให้เขาดูเหมาะสมนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างลงตัวค่ะคุยกันแป๊บเดียวโจทย์มารู้เรื่องเลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ นะคะ ตอนนี้แนนว่ามันไม่ใช่แค่ส่วนของพรธาราฟาร์มหรือว่าในส่วนของ supermilk แล้วล่ะมันเหมือนกับเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรของคนไทย
ใช่ค่ะ
ตั้งเป้าหมายไว้ถึงขั้นนั้นเลยไหมคะ
อัน ใช่ค่ะคือเอ่อหลายครั้งที่เคยมีโอกาสได้ได้สื่อออกไปอะนะคะว่า
อืม ค่ะ
เราจะรู้สึกว่ายินดีมากที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความมั่นใจหรือว่าเป็นจุดประกายเล็กๆให้เขารู้สึกว่าใช่ให้เขารู้สึกว่าคุณจะทำผลิตภัณฑ์เกษตรอะไรก็ได้มันสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้คุณได้
อือฮึ ไปกระตุ้นเขาอืม อือฮึ
นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราเราต้องกล้า
ค่ะ
นะคะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง
นะคะ
นะคะ
จริงๆของของเราเนี่ยสินค้าเกษตรของคนไทยสินค้าโอท็อปของคนไทยเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าคุณภาพนั้นดีเลิศเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกเราครัวไทยสู่ครัวโลกอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของแพคเกจจิ้งเนี่ยมันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจริงๆคือเวลาที่ใครอยากจะลองลิ้มลองดื่มนมหรือว่าอยากจะลองชิมสินค้าเกษตรอร่อยๆหรือไม่ต้องซื้อตลาดสดทั่วไปมันก็แหมยุคนี้เนาะมันจะต้องมีอะไรแบบแปลกใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
differentiate จะสร้างความแตกต่างหน่อย มันก็สามารถเกิดเป็นธุรกิจได้
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ไม่ได้ว่าจะเยอะขนาดนี้วันหนึ่งกะว่าจะขายสักกี่ขวดแรก
ทีแรกเลยอะนะคะก็ยังคุยกันว่า เราทำขายแบบเป็น homemade นะคะทำกันเองภายในครอบครัว
ค่ะ
ซึ่งก็คิดว่าตรงนี้เราอาจจะยังใหม่ แล้วก็มันมีเรื่องของ
อืม
shelf life อะค่ะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะทำยังไงที่เราจะสามารถที่จะนำสินค้าสดๆจากที่ลพบุรีเนี่ยเข้ามาในกรุงเทพ
อืม อืม อืม
แล้วก็มากระจายต่อให้ถึงมือผู้บริโภคให้เร็วที่สุด
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าสงสัยแรกๆคงได้วันหนึ่งแค่ไม่กี่ร้อยขวด
อ่าฮะ
นะคะ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าตอนนี้ก็ก็ ก็เติบโตไปค่อนข้างเร็วมากค่ะ เร็วมากจนเรายังไม่ทันได้ตั้งตัว
ก็
แล้วก็ ในแผนที่วางไว้ทั้งหมดเนี่ยจากระยะเวลาที่กำหนดไว้เนี่ยมันมันเร็วเข้ามากว่าที่เราตั้งใจไว้ค่อนข้างมากเลยค่ะ
โตแบบ double up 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 ขึ้นมา
อือฮึ อะไรประมาณนั้น
ก็เนี่ยแหละค่ะเนื่องมาจากความสดใหม่ของน้ำนมของเขาด้วยแล้วก็รสชาติที่หลากหลาย
ค่ะ
ไม่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
packaging ที่น่าสนใจเท่านั้นค่ะ คือจะมีการนำเขาเรียกว่าของสดๆเนี่ยมาเพิ่มเติมรสชาติให้เข้มข้นขึ้นในส่วนของนมโค
ค่ะ ค่ะ
มีรสอะไรบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ถ้าของเราจะมีสอง สองกลุ่มหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยก็คือจะเป็นนมสดพาสเจอไรส์สังเกตก็คือจะเป็นกระดาษหุ้มด้วยสีดำ
อ่าฮะ
นะคะ นมสดพาสเจอไรส์ก็จะมีจืดนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตัวนี้นี่ต้องขอเรียนว่าเป็นตัวน่าจะเป็นตัวสุดยอดของซูเปอร์มิลค์
อืม แนนเลือกถูกด้วย เครื่องดื่มตัวนี้อร่อยมาก
ใช่ค่ะ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยรีดจากเต้านะคะ ไม่เกิน สอง ชั่วโมง เรานำเข้าเครื่องพาสเจอไรส์เลย
อ๋อ
นะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะสดมากๆเลย คุณจะได้คุณค่าจากน้ำนมโคเนี่ยแทบจะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
แล้วไม่คาวนะคุณผู้ชมคือเมื่อกี้ดื่มตอนเปิดรายการดื่มเลย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
สุดยอดมากๆถัดไปล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะก็คือจะเป็น โกโก้นะคะตัวนี้จะเป็นโกโก้ผสมวานิลาจะเป็นสูตรจากเดนมาร์กนะคะพอดีมีเพื่อนชาวต่างชาติเขาบอก
ค่ะ อือหือ
เอ๊ะ จริงๆโกโก้ที่ไหนก็คงจะเหมือนกัน อยู่ลองใช้แบบนี้ดูสิเลยก็เกิดไอเดีย
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ ก็เลยเลยเพิ่มตัววานิลา
เอาโกโก้วานิลามาผสมในน่
ใช
มวัวเข้าไปอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ
โดยที่ base ทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็นน้ำนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็ต่อมาด้วยนะคะ จะเป็นรสหวานน้ำตาลมะพร้าวซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ลูกค้าตอบตอบรับค่อนข้างดีมาก
อ่าฮะ อ๋อรสนมหวานแต่ว่าไม่ใช่หวานน้ำตาลทั่วไปแต่เป็นหวานน้ำตาลมะพร้าวมีกลิ่นหอมอะไรแบบนั้น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือว่าเราใช้น้ำตาลมะพร้าวสดๆ แต่ว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ย คือเราไม่สามารถผลิตได้ เนื่องจากว่า
อ่าฮะ
เวลาที่ ชอบ
ไปตามฤดูกาลแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเวลาเฉาะอะไรขึ้นมาเนี่ยน้ำมันจะไหลเข้าไปในน้ำตาลมะพร้าวทำให้มันเกิดการเสียง่าย
ก็ต้องดูแลอย่างดีด้วยว่าอาจช่วงนี้อาจจะไม่มีไปแป๊บ่นึงอ่าแบบนั้นนะคะอ่ะ
ถูกต้องค่ะ มันอาจจะต้อง ใช ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มี
ถัดไปค่ะ ชาเขียว
รสชาเขียว ซึ่งชาเขียวของเราตัวนี้ก็เพิ่งออกมานะคะ ไม่นานแต่ว่า feedback ออกมาก็ค่อนข้างดี ก็คือว่าจะเป็นนมเพื่อสุขภาพนะคะคือจะไม่หวานแล้วลูกค้าบอกหอมกลิ่นชาเขียวมัทฉะค่อนข้างโอเคเลยซึ่งอันนี้เราก็คัดเลือกมาอย่างดีอะค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ชาเขียวมัทฉะเลยนะ อันนี้คนญี่ปุ่นน่าจะชอบนะ ตอนนี้ไปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีนมพร่องมันเนยด้วย
ค่ะพร่องมันเนยแต่พร่องมันเนยเนี่ยด้วยความที่ไขมันมัน สามจุดห้า นะคะแล้วก็พร่องมันเนยของเราสูตรเราจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เราอาจจะทำเป็นช่วงฤดูกาลเพราะว่าการทำเป็นพร่องมันเนยจากน้ำนมเนี่ยมันจะใช้กระบวนการพาถึงสองครั้ง
ค่ะ โอเค
นะคะก็จะมีกรรมวิธีที่ค่อนข้างที่จะ
หลาย step นิดนึง
ใช่อันนั้นจะเป็นนมพิเศษซึ่งเราก็จะทำออกมาเป็นช่วงฤดูกาลเช่นกัน
อ่ะ ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ใช่
แต่นอกจากนั้นมีโยเกิร์ตด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
โยเกิร์ตนี่เป็นความพิเศษมากเลย คือโยเกิร์ตที่นี่จะไม่ใช่โยเกิร์ตเหมือนที่ไปซื้อตามสะดวกซื้ออะ
ค่ะ
ความรู้สึกคือมันมันไม่ได้ข้นจนรู้สึกแบบ
ค่ะ
แบบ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 ลิ้นอะไรอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
มันมันเป็นยังไงคะโยเกิร์ตที่นี่ความพิเศษ
ใช่ค่ะ ตัวโยเกิร์ตนี่เราก็จะหุ้มด้วยกระดาษสีน้ำตาลนะคะตัวนี้จะเป็น
ค่ะ
drinking yogurt นะคะก็คือเป็นโยเกิร์ตจากน้ำนม
ค่ะ
อย่างที่คุณแอนเข้าใจอ่ะนะคะก็ถูกแล้วคืออย่างบ้านเราส่วนใหญ่โยเกิร์ตเนี่ยจะใช้นมผงในการทำก็จะเป็นแบบช้อนตักนะคะแต่ของเราเนี่ยจะใช้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
base นะคะจากน้ำนมน้ำนมเป็นหลัก
ค่ะ
เอาน้ำนมสดๆมาทำเป็นโยเกิร์ตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหอมนะคะความหวานความลงตัวในการดื่มซึ่งสามารถที่จะใช้หลอดดื่มดูดได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม นะคะ ซึ่งก็มีอยู่หลากหลายรสชาติเช่นเดียวกัน
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
จุดที่วางขายเนี่ยเห็นว่ามีหลายที่เลยด้วย มีที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่าง shop ของ supermilk เองอะนะคะเป็นร้านต้นแบบของเราก็จะอยู่ที่อโศกนะคะข้างๆตึกแกรมมี่ก็คือที่นี่
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ที่นี่ที่นี่ ค่ะ
นะคะแล้วก็
ร้านอื่นล่ะคะ
ร้านอื่นจะเป็นลักษณะของตัวแทนค่ะ
ไม่ใช่แฟรนไชส์
ไม่ใช่แฟรนไชส์ค่ะเพราะว่ามันมีโอกาสได้ศึกษาในเรื่องของแฟรนไชส์แล้วก็คิดว่าในรายละเอียดค่อนข้างเยอะมาก
อืม
ซึ่งเราต้องมีความพร้อมมากจริงๆเลยนะคะที่จะทำเข้าสู่ระบบนั้นได้นะคะพอเราดูจากขั้นตอนปุ๊บด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรเราคิดว่าเราเรายังไม่ถึงจุดนั้น
เดี๋ยวก่อน ต้องรอให้เอ่อคงที่กว่านี้ก่อน เพราะเราทำตอนแรกเราหวัง
อะไรอย่างนี้
homemade เนี่ยแต่มันเร็วมากขนาดนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วระบบของแฟรนไชส์เนี่ยลองไปศึกษาดูมันมันลึกซึ้งมากเลยแล้วเดี๋ยวมันจะมันอาจจะเป็นปัญหาได้ในอนาคตก็เลยคิดว่าตัวที่เหมาะสมกับเราเนี่ยเราน่าจะเริ่มจากตัวแทนขายซึ่ง
อือฮึ อืม อืม
ผู้มาลงทุนก็รู้สึกว่าคุ้มค่า
อือฮึ
เราก็รู้สึกว่าเราได้ดูดูแลเขาในระดับที่เราสามารถที่จะดูแลเขาได้ดี
เพิ่งเห็นคนมานำไป เมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เอาเป็นว่าแนะนำกันไว้ละกันค่ะสำหรับ supermilk นะคะ ตอนนี้เองระหว่างถ่ายทำก็มีลูกค้ามารอคือแบบว่า
ค่ะ
คือแถวเนี้ยพอมาอยู่ในแถวที่คนเดินกันเยอะๆมันเหมือนเป็นการโปรโมทร้านไปในตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เทปนี้ต้องบอกว่าได้หลายอย่างคุณผู้ชมคืออย่างที่บอกไว้การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้านะคะ นอกจากนั้นสังเกตดูเรื่องของความพร้อมเขาก็ไม่ได้ฝืนตัวเองนะว่าจะรีบขยายสาขาจากที่แบบอุ้ยหวังว่าจะไม่กี่ร้อยขวดมันขึ้นมาเป็นกี่พันเลยก็ว่ากันไปเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้หยิบฉวยโอกาสนั้นเขาเอาคุณภาพเป็นหลัก แบบนี้อยู่ได้นาน
ค่ะ
ถ้าคุณกินเร็วมันมันกินได้ไม่นานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องแบบรักมันจริงๆแล้วก็ตั้งใจทำกับมันจริงๆถึงจะอยู่ได้นาน
<laughs> ค่ะเพราะว่าทุกขวดอย่างที่บอกอะค่ะว่าเรา พิถีพิถันใส่ใจตั้งแต่ตั้งแต่น้ำนมดิบที่ออกมาจากเต้าวัวนะคะตอนนี้เราก็มีการปรับปรุงที่ฟาร์มนะคะให้เป็นฟาร์มมาตรฐานนะคะเพิ่มกำลังผลิตน้ำนมให้มากขึ้น
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ให้รองรับกับผลิตภัณฑ์ที่ออกสู่ท้องตลาดนะคะ
อืม
ส่วนที่สองก็คือในความตั้งใจไว้เนี่ยก็คืออยากจะทำเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ว้าว
นะคะเป็นโฮมสเตย์เล็กๆแล้วก็มีมีสัตว์หลากหลายชนิดด้วยนะคะแล้วก็เป็น
อืม
ศูนย์ศึกษาก็คือว่าถ้าใครที่สนใจในเรื่องของ เกษตรโคนมนะคะสามารถที่จะมาศึกษาดูงานได้นะคะเริ่มตั้งแต่ตื่นเช้ามาคุณต้องตื่นมาตั้งแต่ตีห้าคุณต้องมารีดนมวัวกับเรา
อ่ะฮะ ได้ทำเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะรีดเสร็จปุ๊บคุณก็เอาน้ำนมเนี่ยมา ที่โรงงานซึ่งเราก็จะสร้างโรงงานนะคะน่าจะเป็นโรงงาน
อืม
บ่มโยเกิร์ตหรือโรงงานพาสเจอไรส์เล็กๆตรงนั้นคุณก็มาทำตรงนั้นเลยคุณก็จะได้ผลิตภัณฑ์กลับไปนะคะคุณก็จะได้ดื่มนมที่คุณรีดมาเองกับมือ
อืม ค่ะ อ่ะฮะ
นะคะได้ดื่มโยเกิร์ตที่คุณทำเองกับมือคุณนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะเขาเรียกวงจรชีวิตของโคนม
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็เรียนรู้ถึง เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจว่าจริงๆก็เป็นอาชีพที่น่าส่งเสริมนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพพระราชทานแล้วก็เป็นอาชีพที่
ค่ะ
แหม่มมองว่า เขาก็เสียสละหลายอย่างนะคะทุ่มเทเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายที่ควรจะได้เนี่ยถ้าเรียนตรงๆมันก็ยังไม่ได้มากพอหรือคุ้มกับที่เขาต้องเสียไปนะคะโดยจุดหนึ่งแหม่มเข้าใจว่าเกษตรกรโคนมทุกคนเนี่ยก็หวังว่าอยากจะให้คนไทยโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ดื่มนมโคแท้จริงๆ
อืม ค่ะ
ที่เป็นนมที่มาจากน้ำนมจริงๆเพื่อที่จะได้ให้เขาได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ได้รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นความน่าภาคภูมิใจของเกษตรกร
อืม อืม
คนไทยที่เกี่ยวกับโคนมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ย นอกจากเราจะปรับปรุงในเรื่องของตัวที่ฟาร์มแล้วนะคะเรื่องท่องเที่ยวแล้วเราก็ยังใส่ใจในเรื่องของรสชาติซึ่งรสชาติที่เมื่อกี้ที่แจ้งคุณแนนไปก็คือว่าเราเป็นหลากหลายรสชาติแล้วเราพยายามที่จะใช้ผลไม้สด
ค่ะ อืม ค่ะ วัตถุดิบที่ดีที่สุด
จริงๆที่ดีที่สุดนะคะจะไม่ใช้ flavor เลย
อืม
นะคะเพื่อที่ว่าทุกขวดที่คุณได้ดื่มคุณได้ดื่มน้ำนมแท้กับผลไม้แท้นะคะรวมๆกันเนี่ยของของดีของแท้รวมกันเนี่ยยังไงก็มั่นใจว่าอร่อยแล้วก็คุณภาพก็ทุกบาทที่คุณเสียให้กับ
ค่ะ
supermilk เนี่ย
อืม
คุณก็จะรู้สึกว่าอย่างเงี้ย คุณก็ยินดีที่จะจ่าย
นะคะนี่แหละค่ะ supermilk เขาบอกแล้วสโลแกนจริงใจให้เต็มถูกเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะยินดีมากค่ะขอบพระคุณนะคะ
นะคะวันนี้เราก็มาดื่มนมมาศึกษาเรื่องราวของธุรกิจค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความน่าสนใจอย่างที่บอกไว้ค่ะอาชีพเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องบอกว่าเสียสละแล้วก็ยังยังเชื่อว่าเป็นสันหลังของชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับในส่วนของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ ก็ติดตามได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ นอกจากนั้นค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ibizchannel ดอท คอม ค่ะ รวมถึง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช วันเดย์วิธ ซี อี โอ ที วี ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปชิมรสอื่นบ้าง
ค่ะ
แล้วก็อยากลองโยเกิร์ตด้วยขอบคุณมากนะคะลาคุณผู้ชมด้วยค่ะ
<laughs> ได้ค่ะยินดีเลยค่ะเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้โยเกิร์ตสีน้ำตาลนะใช่ไหมคะ
โยเกิร์ตสีน้ำตาลค่ะ
Take a spider out of your friend's hair. Give your nephew a teddy bear. Leave your waiter a nice big tip. Make sure to never double dip. Smart ways to live. So many smart ways to live. Smart ways to live. So many smart ways to live.